ก่อนได้ไหม
ค่ะ
พี่เบน
ชุดบ่
ว้าย
จวัน มอบหมวกให้กับพี่ตุ๊กติ๊กหมวกกุชชี่
อ๋อหมวกกุชชี่เลยตีค่ะ
ครับเสื้ออันบ่แม่นกุชชี่ได้กุชชี่
อ๋อกุชจี้อ๋อกุชชี่
คุชชี่
กุชชี่
โอ้ ขอบคุณพี่ยังก็คะ
พี่เบญจวรรณ
พี่เบญจวรรณ
ครับ
ขอให้พี่เบญจวรรณรวยๆนะคะ
นะครับผมครับ
ครับ <laughs> ครับ
มาสันมานะครับคือตอนนี้ผมอยาก พี่ติ๊กปักหลักอยู่นี่กี่วันแล้ว
2 คืนแล้ว
สองคืนแล้วจ้ะ
คืนคืนเดียว
2 คืน
เอาสองคืน
โอ้โต
คืนเดียว
เอาคืนเดียว
แม่นบ่
สองคืน
2 คืนนี่บ่
คืนเดียว
สองคืน อีก
คืนนี้ยังไม่ถึงเลย
อีกไม่นานเกินรอผมอีกไม่
คือ
คืนนี้ก็คืนที่ 3
นานเกินรอเราก็จะได้รับข่าวดีผมพูดได้แค่นี้อีกไม่นานเกินรอเราจะได้รับข่าวดี
มันรอมาตั้งแต่ก่อนหวยออกแล้วนะพี่ติ๊ก
ใช่
มามือแรกก็แล้วก็ลงไปนอน
เราต้องรออีกใช่ไหมนี่
รออีก
ต่อง้อยมาแล้วก็มาคืนก็เป็นคืนที่2ที่เรามาเสิร์ฟสุดอะไรนะ
หนึ่ง
อีกนิดเดียวเท่านั้น
อีกนิดเดียว
แม่น
พี่ใบให้ได้เท่านี้ว่า เมื่อทุกอย่างมันจบแล้วเนี่ย
อ่า
ทุก
สองอะไร
แม่นบอกคืนนี้
อย่างจบแล้วเนี่ย
คืนที่สามเหรอ
เออ
จะมีผู้ใหญ่
คืนที่สองก็เสิร์ฟสุดอันตลกตลกเมื่อคืนนี่ดิ
ลงมาที่บ้านกกอกเพื่อที่จะมาเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับชาวบ้านที่นี่พี่พูดได้แค่นี้
แล้วพี่
เมื่อทุกอย่างมันจบสิ้นหมดแล้วนะประมาณนี้
คืนแรกก็มาก็นางกินอันนั้นอยู่นี่เด
ติ๊กแล้วทีนี้คือมันมี FC หลายคนฝากถามในฐานะที่ว่าพี่ตุ๊กติ๊กเนี่ย
คืนที่สองก็ย่าง ของป่าดิ
ก็คือเป็นเหมือนกับว่าคือเป็นอันสายเนาะ
เออ
เป็นสายยังครับสายลับ
เออ
อ่าน
ดิ
สายลับก็เรียกว่า
ดิ
FC ถามพี่ติ๊กว่าคือตอนนี้พอเย้มแย้มได้ไหมประมาณไม่ พรุ่งนี้หรือวันนี้ประมาณ
เอาเป็นว่าภายในอาทิตย์นี้แหละภายในอาทิตย์นี้แต่ว่า
เร็วๆนี้เนาะ
ภายในอาทิตย์นี้แล้วก็ให้ติดตามเนี่ยพวกนักข่าวที่อยู่บ้านป้าถอนให้ดีแล้วกันพี่พูดได้แค่นี้
ตอนนี้มันยังติดขัดในส่วนไหนครับพี่ติ๊ก
ติดขัดในส่วนไหนไม่ติดขัด ไม่ได้ติดขัดนะ
ไม่ติดขัดเลยใช่ไหม
ไม่ติดขัดทุกอย่างโอเคมาก
อ๋อรอแค่เวลา
รอแค่เวลา รอแค่เวลาคือบางที คนจับเขาอาจจะถือเคล็ดดูฤกษ์ดูยามอะไรเงี้ยเพราะว่าคนร้ายมันไอ้นี่ไงมันมีไสยศาสตร์ไงเขาต้องในเมื่อมีไสยศาสตร์
อ๋อ
คนจับเขาก็ต้องถือเคล็ดไงเขาก็ต้องมีฤกษ์มียามเขาไปดูหมอเหมือนกันตำรวจอะคนจับอะเขาก็ต้องดูหมอมาไงว่าจับวันไหนวันไหนอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าภายในอาทิตย์นี้ เพราะอย่าลืมว่าตำรวจเขาพูดมาตลอดว่าคนร้ายเนี่ยเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ถูกไหมย้อนไปดูเรื่องไสยศาสตร์แล้ว
เป็นปลาไหลด้วยป่ะ
ฮะ
เป็นปลาไหลด้วยไหม
น่าจะเป็นเพราะว่าเขาก็ปล่อยให้คุณทำไปไง
เออ
ปล่อยให้คุณทำไปเลยแล้วคุณก็นั่นไงคุณมีความเชื่อจริงๆด้วย
อ๋อ โอ
นั่น้ไง คือตอนนี้ก่อนที่พอมันเกิดเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยเขาก็สงสัยว่าคนร้ายเนี่ยมันมีความเชื่อเรื่อง ของ เวทมนต์เรื่องไสยศาสตร์นะ
ครับผม
มาถึงวันนี้1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
วันเวลามันพิสูจน์อะไรได้บ้าง
อืม
เราดูช่องบูมน้อยดูช่องป้ากงป้าถอนเราเห็นว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมีอะไรที่เกิดขึ้น
ครับ
1 ปีที่ผ่านมาไม่ได้สูญเปล่าฮะน้องไม่ตายฟรี แค่นี้เอง
อย่างนี้คือ FC ก็พอมีกำลังใจขึ้นเนาะในส่วนนี้
ใช่ใช่ใช่อาจจะไม่ถูกใจ FC ฝั่งไหนผมไม่รู้
เพราะบางคนอาจจะแบบโอ๊ยรอแล้วคือไม่รออีกแล้วประมาณนี้คือแบบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจกระบวนการตำรวจเนาะ
พี่บอกพี่เคยพูดในช่องพี่นะพี่ว่า
โอเคครับขอบคุณครับคุณ
งานนี้มีวงแตก
พนมจิต Channel นะครับ
งานนี้มีวงแตก
งานนี้มีวงแตก
ใช่วงแตกเพราะว่าดังแล้วไงก็ต้องแยกวง
โอ้จ้า เลือดไหลเอาเข้ากระดังนี่แหละแต่เราไม่แตกกัน
ฮะ เออ
เราก็ดังแต่เราไม่แตกกัน
ใช่เราดังไม่แตกกัน
รอนั่งสัมภาษณ์
นะครับก็โอเคกัน FC ก็ชื่นใจเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมคือยูทูบเบอร์ขนาดพวกเราก็ไม่สามารถให้คำตอบได้เนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า
นะครับเหมือนกับพี่สอนนะวันนั้นก็ทัวร์ไปลงพี่สอนนะ
ใช่
คือบางทีอ่ะถามว่ารู้ไหมมันก็พอรู้แต่ว่ามันเราไม่มีอำนาจที่จะต้องไปพูด
พูดเยอะไม่ได้
เยอะไม่ได้เราให้มันเกิดขึ้นก่อนค่อยพูดเพราะว่า นักข่าวถามว่ารู้นักข่าวรู้ไหม
สวัสดีครับ
นักข่าวอาจจะรู้แต่ว่า นักข่าวเวลานำเสนอข่าวอ่ะเขาจะต้องเล่าตามภาพในสิ่งที่มันเกิดแต่ว่าข่าวข้อมูล exclusive มันก็อาจจะมีบ้างแต่ว่า รอให้มันเกิดขึ้นค่อยพูดดีกว่า ประมาณนี้แต่ว่าณตอนนี้มันยังพูดถึงอะไรไม่ได้ ขอบคุณ FC ครั้ง
แต่ขอบคุณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผ่านช่องบูมน้อยละเอียดบูมน้อยแฟมิลี่แล้วก็พี่ตุ๊กติ๊กช่วยด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ถ่ายที่ปกนะครับ